คลิปนี้เนี่ยเราจะมาตามล่าตัวใหม่อย่างเดียวเลยนะครับ สุ่มแบบหนักๆเลย คือถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมอามีการพูดถึงการอัปเดตแล้วก็สุ่มจะได้รู้ว่าคลิปนั้นนี่เราแบบว่าดวงอะไรขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมก็ยังคาไว้นะครับ ก็อยากจะทำเจ้าตัวนี้ต่ออย่างน้อยอยากได้สักสี่ดาวเหมือนเดิมเหมือนตอนพายฟักทองเลยนะครับ แล้วก็ถ้าดวงดีเกินเราอาจจะไปทำห้าดาว แต่ถ้าดวงแบบไม่ได้สวยหรูหรือดวงกลางๆผมอาจจะหยุดไว้ที่สี่ดาวแล้วก็ดูก่อนละกันนะครับ มาเราเริ่มต่อเลยดีกว่าอ่ะกดกดทิ้งไปก่อนนะครับ ครั้งหนึ่งก่อนอ่ะกดไอตัวสุ่มเล็กก่อนนะครับเผื่อมันออก <laughs> เผื่อมันออก เออฟึบฟึบฟึบมะเดื่อนะครับ มาเคลียร์พิมพ์ตัดเสร็จเรียกว่าเอาเอาเอาดวงไปทิ้งก่อนนะครับ รู้สึกว่าเออดวงกับ epic เราไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่นะ <laughs> มาต่อกันรอบแรกครับ อืมยังยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่นะครับ เป็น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 ตาแบบนี้รีบผ่านไปโดยไว <laughs> ต่อรอบสองครับ รอบสองอ่าฟึบฟึบเอ้ยมามามาเป็นอู้สวยมากนะครับ เป็นตัวใหม่มาแล้วหนึ่งตัว ยาวเลยครับ ยาวไปเลยครับ อืมฟึบฟึบเอ้ยมาเป็นเฮ้ยสองรอบติดสวยมาก เฮ้ย หรือว่าเราจะไปห้าดาวเลยดีวะ เอออย่าดูดวงขอดูดวงผมก่อน <laughs> อ่า อันนี้คือเราเริ่มต้นจากสองดาวนะครับ อ่า ในคลิปนี้นะ ในคลิปนี้ อือหือตามนี้ข้ามไปโดยไวนะครับ เป็นพ่อมด โอ้โห ไม่มีเศษเลยรอบนี้ เออ ยังมาอยู่ โอ้รัวๆเลยรัวๆเลย เอ้ย เราขึ้นสามดาวได้ แม่คลิปนี้มันมันมามันมาว่ะ แจมแจมแจมนะครับ เออ ยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ไหม เอ้ย มาอีกมาอีก โอ้โห sparking แต่ epic ออก อย่างน้อยได้ mileage เยอะนะครับนะผมขอแวะไปขึ้นสามดาวก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งง
小さな灯火
อ่าตอนนี้คือเราสามดาวเรียบร้อยนะครับ
道を照らすわ。わかる？
นี่
どんな
อาจจะดู status ตอนถ้าเราจะขึ้นสี่ดาว status จะประมาณไหน
私を止めることは
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคลิปที่เราเออลองเทียบกับพาเฟ่มันก็ใกล้ๆกันเนาะ อันนี้แสนหนึ่งหมื่นเก้าสองหมื่นสามนะครับสองหมื่นสี่ก็ได้แหละแสนหนึ่งหมื่นเก้าอ่านี่เห็นไหมอย่างที่เราเดาไปเลยว่าพาเฟ่มัน defense พลังป้องกันมันสูงกว่านะครับ อ่า ต่อกัน อ่ายังยังยังมีลุ้นอยู่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พ่อมดโผล่มาแต่แรกครับ อุ้ย <laughs> ตกใจตอนแรกเห็นอีพิเห็นเฮสตี้นึกว่าเป็นหินตัวใหม่แล้วแม่งเรียงกันเป็นตับอ่ะ <laughs> อ่ะลานรอบนี้เราได้หินตัวใหม่มาห้าเจ็ดแปดนะครับ อู้ครึ่งตัวเลย เยี่ยมมาก เป็นพ่อมดอยู่นะครับ อ่า ได้หินตัวใหม่มาอยู่ ปึ๊บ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  แฮ่แฮ่แฮ่ข้ามไปเลยครับ อ่า ได้มาอีกสี่ โห ตอนนี้เราสุ่มไปน่าจะ เดี๋ยว เดี๋ยวจำไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อู้แวมไพร์นะครับ เราเริ่มต้นจากคลิปนี้ประมาณ เออ แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ตอนนี้เราสุ่มไปสามหมื่นเป๊ะแล้วนะครับ เลขกลมๆเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะจบที่เท่าไหร่นะ เออ ไม่ได้ตั้งเป้าเลย เอาที่มันเท่าที่จะได้นะครับ อ่า ฟึบ อื้อหือ พ่อมดข้ามไปเลย อู้ หิน ancient นะครับ เป็นหินเพียวสองก้อน อื้อหือ พ่อมดข้ามไปโดยเร็วนะครับ โอ้ ตกใจ <laughs> ตอนแรกนึกว่าหินมันม่วงเป็นแบบหิน ancient อ่า ได้ตัวใหม่มาอีกสองหินนะครับ ไปได้สองตัว อ่า ยังมีลุ้นอยู่ ยังมีลุ้นอยู่ ขอดูดวงตาเออ แบบนี้แหละนะครับ โอ้ หืม เป็น โอ้โห เป็นทวิส ทวิสเราตันแล้ว ได้กระต่ายมาก็ขึ้นสี่ดาวพอดีก็ดีนะ ผมจะได้ไม่ต้องไปแลกนะครับ แต่อยากได้ตัวใหม่มากกว่าเว้ย <laughs> ยาวไปครับยาว อู้ เป็นตัวใหม่หนึ่ง แล้วก็อีกตัวนี้ชื่ออะไรนะ ออกมะม่วง ลืมชื่อไม่ได้ใช้ <laughs> ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้เล่นใน ไอ ดี เลยนะครับ เฮ้ย เราได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ขึ้นสี่ดาวได้แล้วนะ อ่า ฮ่าฮ่า โอ้ย ยังไม่มาครับ ยังไม่มา อ่ะ ยัง ยังมีลุ้นอยู่ลืมไป ไม่มีพ่อมด เป็ด อื้อหือ ข้ามไปเลยครับ โอ้ ได้หินโฮลี่มาอีกหนึ่งนะครับ เออ เออ อู้ ได้หินราชินีมาอีกหนึ่งนะครับ ได้ตัวใหม่มาแล้ว ตอนนี้เราก็คือขึ้นสี่ดาวได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อัพ อัพตัวใหม่ก่อนนะครับ
なくしたものも探せるかって？まあ、
นี
探せなくはないけど。
่ สี่ดาวเรียบร้อยครับ
ちょっと強くなったみたい。気のせいかな。
ไหนดูที่ถ้าเราไปห้าดาว <laughs> เดี๋ยว ขอดูไว้เฉยๆก่อน ดูไว้เฉยๆก่อน โอ้ แต่มันเพิ่มขึ้นมา อ๋อ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรา สุ่มไปทั้งหมด หนึ่งสามเจ็ดแปดห้าศูนย์ นะครับ ก็คือคลิปนี้เราสุ่มไป ห้าหมื่นสี่พัน เนี่ย เราก็ขึ้นมาถึงสี่ดาวได้แล้ว ถ้าเรารวมกับในคลิปแรกเนี่ย เราสุ่มไป ห้าหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหม ก็เท่ากับว่าเราหมดไป แสนห้าพัน ขึ้นสี่ดาวเนี่ย ผมว่าก็ดวงไม่ได้ดีอะไรเลยครับ เรียกว่า เรียกว่า เอ่อ กลาง กลางไปทางแย่ซะด้วยซ้ำนะ ฉะนั้น ผมคิดว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมน่าจะพอเท่านี้ดีกว่า รู้สึกว่า ห้าดาวเนี่ย โอ้โห น่าจะเจ็บหนักมาก <laughs> โอเค โอเค ประมาณนี้ แต่ก็เราได้สี่ดาวก็อย่างน้อยก็ไม่เท่าฟักทองมา ฟักทองเราหมดไป แสนสามแสนสี่มั้ง กว่าจะขึ้นสี่ดาวได้ ตัวนั้นหนักกว่านี้เยอะ <laughs> โอเค โอเค ดวงเราไม่น่าจะถูกโฉลกกับ epic จริงๆว่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ